Nát được. Tired, hoặc, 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 น้ำปตกแล้วเอนเนาะน้ำขึ้นไได้กแล้วเนาะนี่เร่องเวลาเป็นังงนะไหายากแมงรรี่เขาขินเดอนเดียเอ้ยมีคนบุญยั่ไง Ini mồi. kasih? <coughs> Nih, tas. เด็คนใหม่ไหน้อะไรอย่าเนดะส้อร่างบินน้องพี่น้อง น้ำใจขี้ขาดเ่ยเราจะน้ำใจขี้ขาดน้ำใจจนมือเหน่ยเลยเอาไปพี่น้องบายพี่น้องเมื่อเมื่อเมื่อบันพี่น้องจนะพี่น้องเตรียมนั่งพี่น้องเนาะไฟแล้วพี่น้องไปไปไปเรานี่ไปดีนะพี่น้องพิชกันตลอดเบิงพี่น้องตีกันน้องใบขมูขมูไปไปไปนี่พี่น้องใช้ปลาพี่น้องเนาะ

phải chắp không hay đâu phải chập em ơi. nó đang em nó chắp nói lúc nói nó vẫn nóng nữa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  nó nữa nóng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  เอาวาใช่ไหมพี่น้องอุปกรณ์โอ้จเสื้อนยาพี่น้องฮอนฮอนฮน่่ไปจนโนาตตเมืองเต้เต้หนูจองหนากี้จนโนชาต่าอยูทางเสียหนน้องนีรายทั้งเรืปาเขาสาเลยนะพี่น้องมใจเบาเราเทิร สอะไรนี่ครับสก็แปว่าสะน้พงน้องกระสสสน้ำใจหัเนาปจองกติดาวยันนะบเดี๋ยวนะี่นายนุนายนี่อยู่ะน้ำนี่นะนี่ตอนนั้นน้ำใจซอนนะได้พี่น้องป่าลาลายป่านี่นะปลาซิวปลาเบ็ดเนี่เชี่ปากึงเ้ปปลาน้อง่น้อตะนี้ ไทยน้หลับวิวพี่น้องไปพี่น้องไปลงลงลงไปไปพี่น้องซ้อนน้ำกันจับได้จับม่ได้นาะพี่น้องเย็นแหงอะไรพี่น้องอีเอสวยพี่น้องหายโมมาดพีหนอได้ปาบางง่ายในเมื่อ Kijk

หอยพองร้ายน่ะฟังเขาดูโอ,อ้ยอ่ะอะไรดกว่านนะหล่อหนาได้ยังเลยเนาะ

Wait, yeah. no. đây này nào những Việt nam phải <laughs> <laughs> à, có thứ ăn này

mưa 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 mưa